สบายดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวโตดเด้อพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อันนี้ก็ พี่สาวเพิ่นสิพาไป แคมป์ของพี่น้องไปเดินเล่นเนาะพาแม่เพิ่น ได้คุณนายป้าแต่งตัวสวยเลยพี่น้องมื้อนี้
อืม ตัวสวยแล
เบิ่ง้แล้วเบิ่งหน้า
วอย่างหลอกมัน
ไปย้อมผม
เหมือนกัน
ไปย้อมผมให้ล่ะ
อืม งามได้
พี่สาวเพิ่นย้อมผมให้ เดี๋ยวมาเบิ่งวิวนำกันเลยเด้อพี่น้องเนาะ มากับพี่สาวเพิ่น
ธรรมชาติเนาะ สวยงาม
เดี๋ยวเป็นกล้องหน้าเด้อพี่น้องกล้องหลังอยากเสียเลย วิวงามงามพี่น้องเอ้ย แต่กล้องบ่โตดมันอยากถ่ายบ่ได้เนาะ
ลงข้างล่างก็ได้เลยโกด
มีบ่
ลงข้างล่างก็ได้
มีทางลงบ่
ฮะมี ลงมาพี่แม่แม่ ลงหลอดอยู่ท้อง
โอเค
บ่มีบนหลอกนะ
มีมี
ฮะ
ทางหลุมจะเงียบกันเนาะเจเนาะ <laughs> กิ้งลงเลย <laughs> อย่าเลยเจ เอองามเนาะดอกไม้แถวนี้เนาะ นี่เป็นดอกเจี้ย
อีกเดือนหน้านี่สิอันนี้เลยเดือนหน้าละขาวดุ
อ่า อันนี้บ่ดอกเจี้ยนี่ อืมทางหลุมก็งามเนาะ ไป นาย
นั่งไปใช้ ทางพุ่นบอกเที่ยวพุ่นบอก บ่ ตอนอย่างเนาะรักษา เออขึ้นเรื่องนี้ก็ได้
เบิ่งนำกันเลยพี่น้องเนาะ อันนี้จะเดินข้างล่างเลยพี่น้องเพราะว่านี่จะเป็นร้านกับข้าวมาเลยทางเดินบ่ได้เนาะ เอาขึ้นข้างบนเลยพี่น้องบัดนี้ไปขึ้นก็ขึ้น กินในอย่างข้างล่างพี่น้องมันเดินไปเป็นป่าเนาะ งามเลยพี่น้องแถวนี้ อันนี้จะเป็นข้างบนเนาะ แคมของพี่น้อง อันนี้ก็พี่สาวเพิ่นก็หาก็ พามาแต่เพิ่น บวชเป็นแม่ขาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ บวชตั้งแต่เป็นแม่ขาวนั่นแหละ นี่ก็หาก็มา มามื้อนี้แหละ พาแม่เพิ่นมาเนาะ ก็เลยว่า ก่อนกลับมื้ออื่นพี่สาวเพิ่นก็เลยพามาเดินเล่น
เป็นความรู้สึก
เพิ่นพามากินข้าวเลยพี่น้องกินข้าวยามแลงเนาะ
มันผู้ได้หาทำไง
เพราะว่ามื้ออื่นจะเดินทางกลับบ้านเลยเด้อพี่น้อง กลับสะหวันนะเขตเนาะ ก็เลยมีโอกาสว่าง ก็เลยพาแม่เพิ่นมาเล่นเนาะ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ค่ำเลยเด้อพี่น้อง
ไปพอเรียนก็เหี่ยวกันนะ เจ้าเจ้าอยู่ได้ เจ้าทำก็ได้
เกือบหกโมงแล้วเนาะ
ตื่นไปไง
โอ้อากาศดีเนาะแถวนี้เนาะ เย็นอยู่ อากาศโล่ง มันมี โอ้คนมาหลายๆพี่น้องเอ้ย กล้องหน้าจะสว่างอยู่เลยพี่น้องแต่ว่ากล้อง กล้องหลังบ่สว่างเนาะ มันแตกพี่น้องมันเสียละ แคมของ มื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์เนี่ยคนจะหลายเนาะ คนมาหลายเลยพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องแคมของ ประมาณนี้เนาะ งามเลยเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำพุบ่นี่ หรือว่าเขาสิน้ำล้างวะ น้ำพุเลยพี่น้องมันบ่เห็นเนาะ อ่าตอนนี้ก็มาฮอดสวนเจ้าอนุวงศ์แล้วพี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะเดินมาถือว่าไกลเติบกับแม่เพิ่น ใกล้จะถึงหว่างขายกับข้าวแล้วเนาะพี่น้องเนาะทางเพิ่นละ เจ้เพิ่นซื้อหยังเด้เนาะ กับพี่ กับแม่เพิ่น ซื้อหมากบัวบ่เจ้
ซื้อหมักบัว
ซื้อหมากบัว
ช่องไอ้
อันนั้นจะเป็นหว่างขายกับข้าวเด้อพี่น้อง
อ้าแม่น้ำหยังอันนี้นะน้ำหยังเกาะ
น้ำหม้อน้อยอันนี้นะ
น้ำหม้อน้อย
อืมหม้อน้อยหม้อน้อยแต่ว่าน่าจะนางเฮ็ดเอา
แม่ พี่สาว
น้ำจะนเอาวุ้น
วุ้น วุ้นจะนาง
หวหวานบ่แซ่บเฮาบ่เคยกิน
แซ่บ
น้ำยานางบ่
นั่นยานาง
หวานเบิ่ง
เย็นท้อง
อ๋อ
บ่เบิ่งชิมเบิ่งดูจักคำ
เอาตัวกินสปอนเซอร์เด้อพี่น้องสั่งคนละอย่าง
กินแล้ว
อืมดีบ่ค่อยหวานนะแม่
หวานก็ยามันแต่เก่าเฮาคั่นจะนางเอาแล้วก็เป็นตักนี่ก็เกลือเป็นนัว
หวานบ่ อ่า
อันนี้เพิ่นเฮ็ดผสม
ดีแหละเจ้าอันกินแบบนี้มันบ่ค่อยหวาน
ก็มีมักสาลีนำเด้อพี่น้องข้าวโพดเนาะแล้วก็
แม่น
ผักบัว แคมคลองพี่น้องเอ้ยคนกำลังออกกำลังกายเนาะหลายอยู่มีแต่ผู้สาวพี่น้องเอ้ย
อืม
อ๋อเอื้อยเพิ่นซื้อเครื่องมาเต็มเลยเด้อพี่น้องตอนนี้ก็กำลังเซากำสั่งกับข้าวเนาะ
แม่น
สั่งปลาเผาแล้วก็ประเภทกุ้งพี่น้องแล้วก็หยังแหละสองสามอย่างนี่แหละร้านใกล้ๆแคมคลองเนาะ
ป้าแต่จึงงามแล้วเอาความงามอย่างนั้นน่ะ
อ่าพี่น้องได้กุ้งมาแล้วเมนูหนึ่งเนาะอ่ะลองแกะมึงด้วยแม่
หือ
แกะมึงดู
แกะอันนี้บ่
<laughs> แกะใส่ถ้วยแล้วนี่แกะใส่ถ้วยถ้วย
คือฮ้อนแท้เฮ้ย
เฮ็ดเฮ็ด้
โอ โธ่
เอา
คือมันหนวดยาว
เอาเลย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 
คือมาให้ข้อยแกะ แกะแนวใด
แกะ
แกะนี่บ่
เจ้เจ้แกะหน่อยได้ให้เจ้เพิ่นนะ
นี่บ่มือก็ยาวยาว
มันร้อนอยู่ได้แม่
กินได้หมดบ่นี่กินได้หมดบ่
ฮ้อนได้
ร้อนอยู่เด้ยังจับบ่ได้อยู่เด้
ฮ้อนฮ้อนจับบ่ได้
ถ่าก่อนหน่อยหนึ่ง
อ๋อ ถ่ามันเย็นกันแล้ว
ถ่าเย็นก่อนจะสิ
กินปลาเผาเลยพี่น้องเอ้ยกินกินกุ้งไปรอบหนึ่งนะกินปลาเผาต่อเป็นไรเจ๊แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บปลาเผาพี่น้องอ๋อตัวเนื้อสดครับอ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ว่าตัวก็สิขอจบขอลา พี พี เอฟ ซี ไปก่อนเด้อพี่น้องแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อผู้ใดเข้ามาใหม่เนาะก็เมื่อกี้นี่ครับเขาเปิดเพลงพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายต่อเนาะพี่น้องเนาะก็กินข้าวกับเอื้อยเพิ่นแล้วก็แม่เนาะพี่น้องเนาะอะไรแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องพบกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพรุ่งพรุ่งนี้ก็เดินทางกลับบ้านแต่เช้าเนาะพี่น้องอ่ะลาไปก่อนพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง